ไป
ใช่ปะ ใช่ไหม
ข้างนอกเลยนะ
อุ้ยมันร้อนเนอะไปห้องไว้ได้ไหม
ไม่เอามันเย็น
ไป
เร็ว เบนอากาศดีมากเร็วเร็ว
More than words.
ไปจีบทำไม ก็รอทุกท่าน
จะคิดจะทำจะนั่งดูหนังหรือว่าเล่นเกม
อะไรวะนะ
จะยืนจะลุกจะยืนจะลุกจะเดินจะนั่งจะนอนหรือจะ จะเดินจะนั่งจะนอนหรือจะหายใจ จะใกล้จะไกลอย่างไร ปวดแค่ไหนก็ไม่เคยลืม จะยืนจะลุกจะเดินจะนั่งจะนอนหรือจะหายใจ จะใกล้จะไกล จะไกลอย่างไรไว้แค่ไหนก็ไม่ ไว้แค่ไหนก็ไม่เคยลืมไงวะ จะยืนจะลุกจะเดิน จะยืนจะลุก จะยืนจะยืนจะลุกจะเดินจะนั่งจะนอนหรือจะหายใจ จะยืนจะลุกจะเดินจะนั่งจะนอนหรือจะหายใจ จะใกล้จะไกลแค่ไหน ไว้แค่ไหนฉันก็ไม่เคยลืมจะพูดจะคิดจะทำจะนั่งดูหนัง
ลืมคีย์เลย ลืมทำนองลืมหมดเลย ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
พาราด่วนครับ
จะยืนจะลุกจะเดินจะนั่งจะนอนหรือ จะยืนจะลุกจะเดินจะนั่งจะนอนจะนอน จะยืนจะลุกจะเดินจะนั่งจะนอนหรือจะหายใจ จะใกล้จะไกลแค่ไหน ไว้แค่ไหนก็ไม่เคยลืม ยืนจะลุกจะเดินจะหายใจ จะยืนจะลุกจะยืนจะลุกจะเดินจะนั่งจะนอนหรือจะหายใจ จะใกล้จะไกลอย่างไรสวยแค่ไหน ก็ไม่เคยลืมจะพูดจะคิดจะทำจะ พูดจะคิดจะทำจะนั่งดูหนังหรือ ว่าเล่นเกม หรือฉันจะร้องเพลงจะทำอะไรก็ไม่เป็นตัวของตัวเอง จะยืนจะลุกจะเดินจะนั่งจะนอน จะยืนจะยืนจะยืนจะลุกจะเดินจะนั่งจะนอนหรือจะหายใจ จะใกล้จะไกลเพียงใด ต้องเปลี่ยนคีย์ จะยืนจะลุกจะเดิน จะยืนจะลุกจะเดิ จะนั่งจะนอน จะนอนนอนหรือจะหายใจหรือว่าจะ เอาคีย์ไหนวะที่มันแบบเพราะๆว่าง
สัมภาษณ์ให้ถึงเขาจังในวันนั้น โอ้ยวีนี้เขาเล่นอะไรวะเนี่ย
เป็นคู่หมดเลยไง คู่ที่ได้มา
อืม อืม
จะยืนจะลุกจะเดินจะนั่งจะนอนหรือจะหายใจ จะใกล้จะไกลแค่ไหน ไว้แค่ไหนฉันก็ไม่เคยลืมจะพูดจะคิด จะพูดจะคิดจะทำจะนั่งดูหนังหรือนั่งเล่นเกม
ถ้าวันนี้ถ้าคืนนี้ได้รับส่วนเป็นคู่ถ้าออกก็ต้องออกเป็นคู่เงี้ย
เอาดีดิ ก็ดีดิทำไมอ่ะ ถ้าออกก็เป็นคู่ไงก็ดีดีกว่าอยู่คนเดียวต้องมานั่งเหงา จะยืนจะลุกจะเดินมัน ตกน้ำตกรถมันเป็นอย่างนี้ไปซะแล้วอ่ะ ยืนจะลุกจะเดินจะนั่งจะนอนจะนั่งนอนหรือจะหายใจ
ตรงนี้ต้องประสาน
จะใกล้จะไกลแค่ไหน แค่ไหนฉันก็ไม่เคยลืม อย่างนี้หน่อยก็ได้มั้งไม่คิดไม่ออกแบบนี้
โอ้ย
จะเดินจะนั่งจะนอนหรือจะหายใจ จะใกล้จะไกล อย่างไร ไว้แค่ไหนฉันก็ไม่เคยลืมพูดจะคิดจะทำจะนั่งดูหนังหรือ โอ้ยอะไรวะ จะยืนจะลุกจะเดินจะนั่งจะนอนหรือหายใจหรือว่า จะใกล้จะไกลแค่ไหน จะใกล้จะไกลอย่างไร ไว้แค่ไหนฉันก็ไม่เคยลืมจะพูดจะคิดจะทำจะนั่งดูหนังหรือนั่งเล่นเกมหรือฉันจะร้องเพลง ทำอะไรก็ไม่เป็นตัวของตัวเอ
มาริวเป็นว่ามาริวต้อง
ง
จำเลยว่ะมันเยอะมาก
เยอะไง
จริง
เอาปากกามา
ๆสู้หน่อยนะเว้ย
เอาปากกามาสู้อยู่แล้วล่ะ
เป็นห่วงมากอะ
แน่นอนเขาเป็นห่วงอยู่แล้ว เพราะไม่เคยร้องเพลงแบบนี้เลย
แต่มันเป็นเพลงที่ดีมากเลยนะถ้ามาริวทำได้เพลงนี้จะแบบดีมากอะ
ต้องตีความหมาย
ความหมายเหรอ
เบนกล้าเล่นมั้ยล่ะ
กล้าเล่นอะไร เบนร้องแล้วมาริวเล่นเงี้ย
ต้อง เล่นมานอนตักริววะ
เยอะไป
ไม่เยอะหรอก เล่นไปเลย
อุ้ย
ถ้ายืนเล่นกีตาร์เฉยๆร้องเพลงกันมันดูเป็นอะไรที่มันน้อยมาก
ไม่เบนกะจะให้มาริวอะ ไปที่เก้าอี้มีเก้าอี้ตัวหนึ่งแล้วมาริวก็ไปนั่งเล่นที่เก้าอี้ตัวนั้นแล้วเบนยืนอยู่ไกลๆแล้วเบนแค่หันไปแล้วแบบเฮ้ยฉันไม่รู้อะไรแบบหันหลังกลับไปอะไรเงี้ยแต่
ไม่ใช่ไม่จะเอาเหรอ
นั่งตักแล้ว
ไม่ใช่นั่งตัก
นอนตักนั่งตักก็เหมือนกันแหละ
ให้เบนนอนตักก็หรือก็ร้องที่ฉันได้ดูแลเธอ
ดูมาริวไม่ได้เป็นคนดูแลเบนไง
ก็เล่นอยู่พี่เอาเก้าอี้มานั่งใกล้ๆกันนี่แหละไปไหนห้องฟิตเนสเหรอ
ฮะ เออฟังเพลง
แล้วคู่พี่เหรอ
ฮะอาบน้ำ นี่ฟังแล้วให้แยกมาฟังท่อนตัวเองที่ร้องคนเดียว
ใครนะพี่คู่ใครนะ
แพลว
แพลว พี่โบ๊ท มาถึงก็โดนจับซ้อมเลย
ได้ไหม
อย่าง
นอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักวันได้ไหมให้เธอนั้นพักหลับเพอ ไปกับฉัน ถอดชุดลงพลังได้ไหมบางทีฉันไม่หมดไหลได้ไหมไม่เจ็บที่ไหมหาเหนื่อยที่ไหมจะปวดนี่เลยเบนซ์คนละท่อนนี่เลย
แบบนี้
ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมฉันอยากให้พักผ่อนเบนนอนตักริวเสร็จแล้ว เบนลุกขึ้นมาปุ๊บถอดชุดพระลุงพลังก็ทำท่าแบบจะถอดเสื้อผ้าให้ริว
บ้าเกินไป
เฮ้ยมันก็เป็นแค่ แสดงอะการแสดงอะคิดอะไรมากวะ
ไม่ได้คิดอะไรมากมันดูมากไปไงให้มันมีจังหวะที่แบบเป็นเพลงไปก่อนแล้วมีแค่จังหวะนิดๆหน่อยๆพอไม่ต้องแบบจงใจขนาดนั้นหรอกคือที่ถ้าเบนคิดนะแบบถ้าถอดชุดพะลงน้ำมันเบนแค่ชี้ที่ชุดมาริวมันก็ดูแบบ ถอดชุดพะลงน้ำมันไม่ไหม
หรือว่าจะให้แบบว่าเอาชีวิตจริงเลยแบบอยู่ในบ้านเนี่ย
มันก็ต้องแบบนั้นอยู่แล้วเพราะถ้าเป็นอย่างนั้นอะ
ให้
เบนก็ต้อง เขาไม่อย่างท่อนมายังไงวะ เขินนี่ไหม อะไรเนี่ยแล้วรวมหมดทุกท่อนเลยเหรอ
เม้นริวไม่อยากขึ้นมาด้วยเพลงขึ้นมาด้วยช้าแล้วอะเพราะวีคนี้เห็นปะแม่งมีแต่คนเดี๋ยวขึ้นมา
ใช่เบนก็เบื่อตัวเบนเองแบบเห็นไหมที่แบบว่า
ก็ให้มันขึ้นมาเลย
ก็แบนไม่ใช่คือแบนก็เล่นไปก่อน หรือว่าไปค่อยไปกลางๆเพลงก็ได้ ค่อยไปกลางๆเพลงแล้วก็แบบ ปุ๊บพอปุ๊บเสร็จช้า breakdown เสร็จก็กลับมาจังหวะเดิมแล้วก็มาเล่นกันเอาแบบ อะไรอย่างเงี้ย คือแบบ
คือให้มันเล่นเป็นดนตรีไปเรื่อยๆเนาะร้องไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ตรงกลางเพลงค่อยเบรก
ๆเออต้อง
เดี๋ยวมันน่าจะเป็นฮุกส่วนเพลงน่าจะเป็น ให้ฉันได้ดูแต่ฉันเพิ่งลงน้ำมา ฉันอยากให้ครบแล้วใช่ไหมอย่าเรื่องดึง มันเหมือนเรามากเลยอะอย่างเงี้ย
เออ
เอาความอ่อนล้าไว้เนี่ยพอจบท่อนนี้ปุ๊บมันจะขึ้นอีกหนึ่งฮุก ฉันจะกอดเธอไว
เดี๋ยวเอางี้เบน เอางี้เราแยกกันทำเพลงดีกว่าไม่งั้นมันจะงงมากเบนทำอันนี้ไป
้ ไม่อันนี้มันไม่ยากนี่แค่เขียนนี้ให้มาริวเองไม่เป็นไร
โอ้แล้วมันยากสำหรับริวเลยนะเว้ย
เบนเข้าใจแต่ มาริวไม่ต้องกลัวเรื่อง accent มาริวร้องไปเลย ตามที่มาริวเข้าใจ เบนมีเทคนิคช่วย เรื่อง accent
เบนลองร้องไอ้นี่ดิถ้าหากเธอร้อนก็บอกฉันร้องอะไรปะร้องเป็นปะ
ถ้าหากเธอร้อนบอกฉัน
ไม่ใช่
ถ้าหากเธอร้อน ปล่อยให้เธอไม่
ยังไงวะ
เปิดเพลงเนี่ย ปล่อยให้เธอไม่ถ้าหากเธอร้อนก็บอกฉัน
ปั๊บปั๊บ
ถ้าหากเธอร้อนก็บอกฉันเธอหนาวก็บอกฉันผ้าห่มจะหนาก็อยากจะพังไม่เป็นไร มีเธอได้ยิ้มและฝันจับมือเธอไว้ข้างกายฉันให้เธอได้รู้มีคนคนหนึ่งไม่ไปไหน ฉันยังไม่
มันต้องเปลี่ยนกันต้องเป็นริวร้อง หรือว่าจะ เอาแบบนี้นะฟังก่อนนะช่วยกันคิดนะ อันนี้ริวร้องเบนร้องริวร้องเบนร้องหรือจะ ริวร้องหมดนี่เลย
เพลงจะบอกให้นะเพลงเนี่ยจะมีเสน่ห์มากถ้าอะไรรู้ป่ะ ถ้าเราเปลี่ยนเนื้อร้องให้มันเข้ากับเรา บางท่อนหรือท่อนที่เรา breakdown ลงไปหรือเป็นอะไรก็ได้ ให้เบนได้อะไรแบบเนี้ย ถึงจะเท่เว้ย ถึงจะดูน่ารัก
ก็คิดอยู่เหมือนกันแต่เบนไม่กล้าเล่นอ่ะ
เนี่ยแค่พูดชื่อแค่นี้ก็พอแล้วผมพูดแล้วเขินเลย
เคยมีวิกแบบนี้หรอเรียนก่อน
ไม่รู้ไม่เคยดูอ่ะ มีปีพี่ไบร์ทพี่เนทเขาก็เอาไปพี่ไบร์ทพี่เนทมาลองด้วยกัน
หรือเราจะแต่งเนื้อขึ้นมาเองดี
เดี๋ยวก่อนเอาตรงนี้ก่อนหนึ่งอย่างคือ มาริวต้องจำก่อน เนื้อไม่ธรรมดาเลยนะครับเพราะมันมีท่อนบิชด้วยที่ต้องจำก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก
เอ้า คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
ท่อนบิชไง
เบนเอาปากกาเบนเลยเดี๋ยวเราจะเขียนละ
เพื่อนปากกาเบง
ปล่อยให้เธอไม่สบายจะปล่อยให้เธอต้องตัวร้อนให้เดือดให้ร้อนให้นอนคนเดียวได้ยังไง
มาริวต้องฟังดนตรีไปด้วยจะได้เก็บ
หนาวขนาดนั้นจะอุ่นแค่ไหนถ้ามีฉันมีเธอและฝันด้วยอุณหภูมิที่ผ่อนคลาย
เบิร์ดเดย์ เจ็ด
ยังไงดีวะคิดไม่ออกเลยกู
เพราะฉะนั้นเรารู้ว่าเราเป็นอย่างนี้แล้วใช่ไหมเราจะมีปัญหากับเรื่องจำเนื้อ
เบนเขียนให้หมดเลยเผื่อบางทีมันต้องมีแบบท่อน
ไม่มี
แบบไอ้นี่ไงริวแบบร้องประสานขึ้นมาแบบตอนไล่ขึ้นมาเชื่อดิเดี๋ยวเบนประสานเพี้ยนอะ
ไม่ท่อนนี้มันต้องเป็นท่อนใครท่อนมันอยู่แล้วเดี๋ยวท่อนเขียนให้ท่อนประสานจะเป็นท่อนนี้ แน่นอนอยู่แล้วที่เขารวมมาให้เนี่ย ดูส่วนเพลงก็รู้แล้ว
อยากร้องไห้จัง
ไม่รู้จะพูดยังไง
เธอต้องตัวร้อนให้เดือดให้ร้อนให้นอนคนเดียวได้ยังไง
สารน่ะ
จะมีฉัน
เอาใหม่เราเป็นคนใหม่แล้วเว้ย ได้จริง
เอาเริ่มจากนี้ก่อนเบนริวร้องนี่ เบนร้องนี่ริวร้องนี่เบนร้องนี่
ว่า
แบบ
พวกผมขออยู่ต่อได้ไหมช่วยโหวตได้ไหม อะไรแบบเนี้ย
แต่อันนี้น่าเปลี่ยนอ่ะอยากเปลี่ยนอ่ะ
อะไรอ่ะ
อันนั้นอ่ะ
ตรงไหน
ที่เหนื่อยฉันก็หายดี
อะไรต่อ
คุณการไม่จากฝันดีก็เป็น และฉันก็คงฝันดี ที่เหนื่อยฉันก็หายดี
ถ้าเป็นและฉันเป็น พวกเราก็คงฝันดี
มันเล่นกันอยู่เว้ยมันเล่นกันอยู่อย่างเงี้ยเราเล่นกันอยู่เหมือนเบนแบบ รู้ไหลให้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดีแล้วริวก็หันไป ที่เหนื่อยฉันก็หายดี
ที่เหนื่อยคงหายดีของเบนใช่ไหม
ที่ป่วยก็คงหายดีของเบน ที่เหนื่อย
งั้นก็เป็นเพราะเธอฉันคงฝันดี
ได้ เพราะเธอฉันคงฝันดีเบนร้องท่อนนี้นะ
หรืออาจจะเป็น เธอฉันเพราะเธอดีละ
เบนร้องท่อนนี้ตั้งแต่นี้เลยนะนวดไหล่ให้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดีอริวก็จะร้อง ที่เหนื่อยฉันก็หายดี
เฮ้ยของเบนร้องที่เหนื่อยก็คงหายดี
ไม่เดี๋ยวริวร้องเอง
อ้าว
ของเบนร้องที่ป่วยก็คงหายดี เบนร้องนวดไหล่ให้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดีเดี๋ยวริวจะมาร้อง
ฉันเหนื่อย
ที่เหนื่อยฉันก็หายดีเพราะเธอฉันก็ฝันดีเพราะเธอฉันเลย
ฉันเลยฝันดี
เพราะเธอฉันเลยฝันดี ที่เหนื่อย ฉัน ก็ หายดีเพราะเธอ ฉันเลยฝันเพราะเธอฉันเลยฝันดี ให้ฉันดูแลเธอ ได้ไหมให้ฉันได้ทำตามใจ
กลัว
เสียที
มาริวอ่านไม่ออกกับเบนลายมือแย่มาก
มีแต่เธอที่แสนดี ที่อยู่กับเธออย่างนี้ ไม่ไปไหน เปลี่ยนจากเธอ ให้เบนดูแลริวได้ไหม
จริงๆเนื้อมันไม่เยอะเลยเว้ย ฮะ
ดีปะ ให้เบนดูแลริวได้ไหมให้เบนได้ทำ ตามใจเสียที แล้วริวก็จะร้องก็มีแต่เบนที่แสนดีจะอยู่ด้วยกันอย่างนี้ไม่ไปไหนดีปะ ให้เบนดูแลริว เดี๋ยวก่อนนะ ให้เบนดูแลริวได้ไหม ให้เบนได้ทำตามใจ เสียที อ่ะแล้วคราวนี้
เป็นชื่อเลยเหรอวะ
แล้วนี้เบ
หรือว่าอาจจะเป็นแค่ผมกับคุณ
มันก็เหมือนให้ฉันดูแลเธอถ้าเกิดให้ผมกับคุณอ่ะ
ทำเป็นชื่อใช่ไหม
เล่นไปเลยไม่เห็นเป็นไรเลย ให้เบนได้ไงวะ ให้เบนดูแลริว ได้ไหมให้เบนได้ทำตามใจ เสียทีแล้วริวก็ร้อง ก็มีแต่เบนที่
มันไม่เข้าไงเมโลดี้กับเสียงอะของเบน
ก็มีแค่เบนก็มีแค่เบนเบนกลายเป็นเบน
เห็นไหม มันไม่ค่อยเข้าเลยแบบถ้าผมกับคุณอะมันเป็นอะไร
ก็มีแต่เบน
คุณมีแต่คนที่แสนดีที่อยู่
ก็ มีแต่นายดีกว่าปะ
มันดูแบบเฮ้ย
เฮ้ย
แต่เบนกับริวมันไม่ได้แบบเฮ้ยอย่างนั้นแหละเข้าใจว่า
ให้เบนดูแลริวได้ไหมให้เบนได้ทำตามใจเสียที
ให้เขาดูแล
โอ้โห
คุณเกินไปอีก
อันนี้มันเยอะมากเลยนะมันดูไกลแบบไอ้สองคนนี้เยอะว่ะ
นี่แหละเป็นว่าท่อนนี้ก็ปล่อยไปอย่างนี้แหละ
ให้เบนดูแลริวได้ไหมฉันได้ทำตามใจ เสียที
ก็แค่ ถ้าเปลี่ยนเป็น
มีแต่เบนที่แสนดีมีแต่เบนที่แสนดีได้นะก็มีแต่เบนที่แสน
แต่คือดนตรีมัน
มีแต่เบน
<coughs> เร็วไง
ที่แสนดี
เขาจะได้ยินว่า
ก็ไม่ได้เร็วมากนะให้เบนดูแลริวได้ไหมให้เบนได้ทำตามใจ เสียที ก็มีแต่เบนที่แสนดีที่อยู่ด้วยกันอย่างนี้ได้นะเบน
ก็ได้
อ่ะเดี๋ยวจะเน้นดนตรีให้มันจะเป็นอย่างนี้ให้เบนดูแลริว ได้ไหมให้เบนได้ทำตามใจ เสียที ก็มีแต่เบนที่แสนดีที่อยู่ด้วย กันอย่างนี้ หรือว่าจะให้เบนดูแลริว ได้ไหมให้เบนได้ทำตามใจ ไม่เสียทีแล้วพอท่อนริวร้อง ก็มีแต่เบนที่แสนดี จะอยู่ด้วยกันอย่างนี้ไม่เอาดีกว่ามั้งก็ร้องปกติแหละถ้าเน้นดนตรีมันจะเน้นแบบ ไม่ใช่หมายถึงว่าคำพูดอะเอาแต่เน้นดนตรีอย่างเงี้ย
ไม่ต้องเน้น
เออ
ก็ร้องไปตามจังหวะของมันไป
เออ จะอยู่กับเธออย่างนี้เปลี่ยนเป็นจะอยู่ด้วยกันอย่างนี้ไม่ไปไหนดีป่ะ โอเคแล้วอันนี้คือเดี๋ยวเราไปแต่งมาใช่ไหม ได้เลย
อยากให้มันเป็นแนวแบบ entertain เลยแบบ เราไม่ต้องกลัวเลยว่าเราจะทำอะไรที่เราคิดไปเลยคือเราคร่าวๆแต่ถึงบนเวทีจริงๆให้มันสดไปหมดไปทุกอย่างเนี่ยแบบ
เดี๋ยวหลุดถ้าสดหลุดแน่ๆมันคิดไม่ทันหรอก
ไม่แต่คือเราคิดไปแล้วแต่หมายถึง feel ให้มันเป็น feel สดไปเลยแบบ อย่างไอ้ท่อนแรกแบบพี่แป๊บนึงพี่แป๊บนึงนะแต่เพื่อนผมกำลังมาคำนี้เพื่อนผมร้องผมเล่นเองอะไรเงี้ย แบบ feel สดแบบ เราเลือกก็เปิดดูก็ได้แบบ อะไรเงี้ยทำได้ ไม่ยากหรอก วันนี้ไม่เป็นไร
หรือแบบเบนวิ่งออกมาแบบ โหเบนเอารีวอีกแล้ว ไม่ได้เลยไม่ได้เลยไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา ไม่อยากพูดถ้าพูดอ่ะมันต้องพูดในบทเพลงโอเคละเปลี่ยนเนื้อเพลงแล้วพูดอะไรเงี้ยโอเค
อ๋อ
แบบเบนเป็นดิวดิวเป็นเบนอะไรเงี้ยเราเล่นกันมันดูโอเค
ก็คือแบบแป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงแล้วก็เดินไปหยิบกีตาร์มา แล้วก็เรียก
บอก แป๊บนึงพี่ผมขอเล่นท่อนเนี้ยเพื่อนผมมาโอ้เพื่อนผมร้องอะไรก็ว่าไป
แล้วก็ ปึ๊บร้องเลย
ฉันดูแลเธอ ได้ไหม
อ่ะดูใหม่ดูใหม่
มันท่อนฮุกมันร้อง
ให้ฉันได้ดูแลเธอ
อ๋อ ได้ไหม นอนหลับ ได้ไหมลองใจฉันไหม ฉันอยากให้เธอ ได้ไหมให้เธอ หลับเลย ไปกับฉัน เราจะเข้าโรงพยาบาล ไม่ ไม่เคย ไม่ดี
ไม่ต้องร้อง
แล้วก็
แล้วก็ จะให้ครบแล้วใช่ไหม
อย่าลืมอย่างไม่ที่วางไว้
เธอร้องต่อดิ
จำได้ไหมว่าเธอเคยทำเมื่อวันริวต้องร้อง
ต้องร้องเป็นริวด้วยว่ะ
เดี๋ยวท่อนเนี้ยมันจะเหมือนเราเป็น musical นิดๆอะแบบ
เออ
ริวก็จะเดินมันก็จะเดินแบบเดินนะริวก็จะไปก็ไม่
อันนี้ต้องเป็นริวหมดเลยนี่หว่าอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ I love you.